Skinny fat ผอมแต่มีพุง คำจำกัดความของ skinny fat เนี่ยครับมีหลายรูปแบบมากๆ แต่โดยทั่วไปนะครับก็คือคนที่กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็มีไขมันสะสมที่บริเวณพุงมากกว่าปกติ หรือบางเคสนะครับมีกล้ามเนื้อน้อย แต่มีไขมันสะสมที่พุงเยอะเนี่ยก็จัดอยู่ในเคส skinny fat นี้ได้เช่นกัน skinny fat เกิดมาจากสาเหตุอะไรบ้าง อย่างแรกคือเรื่องของฮอร์โมนและการเผาผลาญมักจะเกิดในคนที่อายุเริ่มที่จะ 30 ขึ้นไปครับ เพราะว่าฮอร์โมน growth ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนไทรอยด์ที่ช่วยในการเผาผลาญเนี่ยมันตกลงกว่าปกติทำให้ร่างกายสะสมไขมันที่พุงมากขึ้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อน้อยลง กับกรณีที่2ครับก็คือเราลดไขมันลดน้ำหนักแบบผิดๆนั่นเอง อธิบายอย่างนี้เวลาไขมันสะสมเนี่ยมันสะสมที่แรกที่พุงก่อนถูกไหมครับ แล้วมันก็ค่อยๆสะสมตามแขนตามขา แต่เวลาเราทานน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้น เพื่อจะลดไขมัน ไขมันที่มันเริ่มออกไปมันออกตรงไหนครับ มันออกที่แขนขาก่อน แต่ที่พุงเนี่ยมันก็ออกไปช้าที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลดพุงให้สุดเนี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณ อย่างน้อยนะถ้าใครมีไขมันเยอะเนี่ยก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน แปลว่าถ้าเราลดไม่สุดเนี่ยไขมันตามแขนขาเราหายไปแล้ว แต่พุงเราเนี่ยมันยังอยู่ครับ มันก็เลยกลายเป็นเคส skinny fat นั่นเอง วิธีแก้ครับข้อแรกเลย นั่นก็คือการลดของเราเนี่ยจะต้องมี weight training ด้วยเสมอนะครับ จากการลดผิดๆที่ผมอธิบายก็คือ บางคนลดโดย cardio คุมอาหารอย่างเดียว แต่ไม่ได้ weight training ทำให้การลดน้ำหนักนั้นเนี่ยหยุดชะงักหรือตันได้รวดเร็วมากๆ เพราะระบบเผาผลาญของเรามันปรับตามการกินครับ เรากินน้อยลงร่างกายก็พยายามที่จะเผาผลาญให้น้อยลง แต่ weight training มีงานวิจัยว่าช่วยเพิ่มการเผาผลาญขึ้นไปอีกนะครับ ได้ถึง 1 วันหรือ 2 วันเลยทีเดียวนานมากๆนะครับ เพิ่มกว่าปกติ 100-200 แคลอรี่ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถามว่าจะเลือกอะไรดีอะ weight training หรือ cardio ผมขอตอบเลยครับว่า ทั้ง 2 อย่าง แล้วถ้ามีเวลาจำกัดเลือก weight training เป็นหลักครับ 70-80% เวลาน้อยอ่ะก็เน้นบริหารโดยการพักเซตน้อยหน่อยก็ได้ วิธีแก้ข้อที่2นะครับนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงน้ำตาลอุตสาหกรรม แล้วก็ไขมันทรานส์นะครับ พวกนี้ทำให้ระบบอินซูลินในร่างกายของเราเนี่ยเพี้ยนไปนะครับผิดปกติ หน้าที่ของอินซูลินคือนำสารอาหารที่เราทานเข้ามาเนี่ยไปเก็บเข้าที่กล้ามเนื้อไม่ใช่เป็นไขมัน ถ้าอินซูลินทำงานไม่ดี มันก็เก็บไปที่ไขมันมากกว่าที่กล้ามเนื้อครับ คนที่มีกล้ามเนื้อน้อยก็เหมือนมีเขาเรียกความจุอะ ความจุที่จะจุอาหารได้เนี่ยน้อย เวลากินเกินนิดเดียวร่างกายก็สต็อกเป็นไขมันแล้ว งานวิจัยเนี่ยเขามีระบุชัดเจนนะครับว่าการที่เราทานน้ำตาลฟรักโตสมากเกินไป ซึ่งพวกนี้น้ำตาลฟรักโตสเนี่ยผสมอยู่ในน้ำตาลอุตสาหกรรมที่ใส่มากับขนมเบเกอรี่ต่างๆ รวมทั้งถ้าเราทานผลไม้เยอะเกินมากๆมากๆเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้อินซูลินของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเช่นกัน แต่โดยมากแล้วเนี่ยเวลาเราทานผลไม้ เราจะได้รับกากใยได้รับสารอาหารอื่นๆ วิตามินแร่ธาตุมากอยู่แล้ว แล้วโอกาสที่เราจะทานเยอะเกินเนี่ยมันน้อยเราจะอิ่มก่อนนะครับถ้าเราทานผลไม้ยกเว้นคุณไปทานผลไม้แบบทุเรียน ซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยมีทำคลิปอธิบายไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของน้ำตาล ถ้าใครที่อยากจะทานน้ำตาลเนี่ยก็แนะนำว่าทานได้แต่ในปริมาณน้อยนะครับ25 กรัมถึง 50 กรัมต่อวันรับได้ครับโอเคสำหรับวิธีแก้ข้อที่3ครับผมเชื่อเลยว่ามีหลายท่านมากๆเนี่ยที่ weight training แล้ว cardio แล้วนะครับคุมอาหารก็แล้ว แต่ก็ยังมีลักษณะคล้ายๆกล้ามเนื้อไม่เยอะนะครับแล้วก็มีพุงอยู่ นั่นคือการลดน้ำหนักของคุณเนี่ยมันหยุดชะงักแล้วนะครับ ไปปรับการเผาผลาญก่อนนะครับมีคลิปสอนไว้นะครับคร่าวๆคือทานเยอะขึ้น ค่อยๆทานเยอะขึ้นจนการเผาผลาญเราดี แล้วก็สลับมาลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วโปรแกรมเลยที่ผมแนะนำสำหรับเคส skinny fat นั่นก็คือการ train กล้ามเนื้อช่วงล่าง 3 วันต่อสัปดาห์ครับ ถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่ามันฟื้นตัวไม่ทันอาจจะ train ในสูตรที่ผมเรียกว่า 2.5 วันต่อสัปดาห์ก็ได้ โดยการ train กล้ามเนื้อขาหนัก 2 วัน แล้วก็ train แบบเบาเนี่ย 1 วันต่อสัปดาห์ ท่าบริหารหลักๆนะครับก็ได้แก่ท่า squat นะครับด้วยบาร์เบลดัมเบลได้หมดเลย แม้กระทั่งท่า deadlift บาร์เบลดัมเบลได้หมดเลยเช่นกันนะครับ หรือใครที่สามารถที่จะเข้ายิมได้ก็เติมท่าบริหารพวก machine พวกเครื่องต่างๆเนี่ยเข้าไปด้วยได้เช่นกัน การที่เราบริหารกล้ามเนื้อขาได้ถึง 3 วันเนี่ยมันทำให้เรา burn ไขมันได้เยอะมากๆ แล้วก็จะจัดการไขมันบริเวณพุงนะครับให้ออกไปได้เร็วมากกว่าปกติ ลองไปทำดูนะครับ เทคนิคที่ผมว่ามาทั้งหมดใครเป็นเคส skinny fat หรือเป็นเคสที่แบบมีกล้ามเนื้อน้อยไขมันเยอะ รับรองว่าไขมันของคุณเนี่ยมันจะหายไปพุงจะลดลงแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากติดตามนะครับ แล้วก็ในเพจ Facebook นะครับก็เปิดการแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ มีช่องทางใหม่แล้ว TikTok ครับไปเจอกันได้นะครับ มีคำถามฝากเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้ทำคลิปอันไหนเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์กันมาเต็มที่ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมอาจารย์ Gundam ครับ